ครับ วันนี้จัดขึ้นที่วัดราชบูรณะจังหวัดพิษณุโลกบรรยากาศสนุกสนานมากๆเลยสวัสดีน้องด้วยนะคะ ทักทายพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านเป็นภาษาอังกฤษครับ
Hello guys, so welcome to this like this was like a festival, which is like a local people, and there's many products here, which is located in Wat Ratchaburana Temple. It is so cool here. Please come here.
ต้องเริ่มต้นด้วยการเชิญชวนนะฮะสำหรับพี่น้องที่ติดตามอยู่ผ่านทางแฟนเพจของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มาเที่ยวงานของเราเยอะๆนะครับผม นี่คือวิถีถิ่นนี่คือวิถีพิษณุโลก ตรงบริเวณวัดราชบูรณะกลางใจเมืองพิษณุโลก ตอนนี้มายังทันอยู่ อาหารอร่อยๆผู้คนสนุกสนาน และอย่าลืมแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศของเราด้วยแล้วกันเชิญชวนครับ
Yeah, and if you come here, there's many foods, many beautiful shows, and you can also wear like this kind of dress or like Thai dress like here. So it will be like a local fashion.
งานของเรากำลังสนุกสนานกันอยู่นะครับในตอนนี้นอกเหนือจากอาหารการกินที่อร่อยอร่อยหลากหลายแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากพิธีเปิดนะครับทางด้านของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจะมีการแสดงด้านบนเวที เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาติดตามครับ
Yeah, after this part, after the opening ceremony, there will be a very beautiful shows from Rajabhat Pibulsongkram University. It's very cool there.
โอ้โห
Just come here.
เดี๋ยวตอนนี้นะครับพาทุกคนนะฮะมาดูบรรยากาศของการออกบูธออกร้านแล้วก็โชว์ product ต่างๆ ของผลงานนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามวันนี้จะมีคณะไหนวันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ไหนที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับวิถีชุมชน วิถีพิษณุโลกกันบ้าง ไปดูข้างในครับ
So let's see the local products there.
ครับผมนวัตกรรม